อรุณสวัสดิ์ค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการหนูช่วยได้กับทิวลิปกีดาการเอกอัครายุทธค่ะ มาอัปเดตเรื่องของสุขภาพนะคะ แน่นอนว่ารายการนี้เป็นรายการของคนรุ่นใหม่ที่ใส่ใจไว้อิสระค่ะ เช้าๆแบบนี้มาเจอกับทิวลิปอีกแล้วนะคะ ตื่นเช้ามาสดชื่นกันไหมคะ ได้ยืดเหยียดกล้ามเนื้อกันหรือยัง แล้วก็ดื่มน้ำอุณหภูมิห้องกันหรือยังคะวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาอัปเดตความรู้เรื่องของสุขภาพกันกับคุณหมอท่านเดิมเลยค่ะ รองศาสตราจารย์นายแพทย์สุรศักดิ์กันตะชูเวชสิริ สาขาวิชาโรคไต ภาควิชาอายุรศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ และยังเป็นประธานเครือข่ายลดบริโภคเค็ม สมาคมโรคไตแห่งประเทศไทยด้วยค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
โอ้เมื่อวานนี้เราพูดคุยกันในเรื่องของผักผลไม้ที่มีประโยชน์ วิธีการเลือกทานว่าแบบไหนน้ำตาลเยอะน้ำตาลน้อย ใครที่มาฟังไม่ทันเนี่ยไปฟังย้อนหลังได้ใน YouTube หรือว่าจะเป็น Facebook หนูช่วยได้ หรือว่าแอดไลน์หนูช่วยได้มาก็ได้เหมือนกันนะคะ จะได้คุยกับทิวลิปโดยตรง แล้วก็ส่งคำถามกันเข้ามาทิวลิปจะมานำมาถามคุณหมอให้นะคะ คุณหมอคะอ่ะเมื่อวานเราอัปเดตเรื่องของผลไม้เรื่องผักกันไปแล้ว วันนี้เป็นเรื่องอะไรดีคะคุณหมอ
เราคุยกันเรื่องยาดีไหมฮะ
เรื่องยา
เพราะมีคนชอบถามผมว่าเอ๊ะกินยามากๆจะมีผลต่อตับผลต่อไตไหม
ถ้าอันนี้ทิวก็สงสัยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นทุกวันนี้ทิวเลยแทบจะไม่แตะยาเลย
ครับ ก็กินยาเท่าที่จำเป็นนะฮะ
เท่าที่จำเป็น
ในกรณีที่เจ็บเจ็บป่วยเนี่ยก็คงต้องกินยา
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเราสุขภาพดีก็ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องกินยา
ไม่ได้เป็นอะไรเยอะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีแต่กรณีที่มีอาการมีโรคแล้วจำเป็นต้องกินยาอย่างเงี้ยจะมีผลต่อตับไตยังไงอะคะคุณหมอ
ครับ คือส่วนใหญ่ยาที่แพทย์แผนปัจจุบันเขาก็จะมีเหมือนมียาตัวใหม่ออกมาเขาก็จะดู
ค่ะ
สรรพคุณ
ค่ะ
แล้วก็จะมีโทษ ถ้าเกิดเวลาถ้าเกิดออกมาจากเริ่มมาขายเริ่มขายในท้องตลาดแล้วเนี่ยถ้ามีโทษเขาก็จะมีรายการที่ว่าแพทย์สามารถแจ้งไปหรือเภสัชแจ้งไปที่อย.ได้ว่ามีเกิด เกิดโทษของยาตัวนี้เกิดขึ้น
เช่นกินแล้วง่วงซึม
กินน้ำง่วงซึมกินแล้วมีพิษต่อตับมีมีคนไข้หนึ่งคนมีพิษต่อตับก็รายงานไปเขาก็จะ
อ๋อ
รวบรวมไว้ เนี่ยทำแบบนี้ทุกประเทศไม่ว่าจะ อเมริกายุโรปหรือว่าทางเอเชีย ซึ่งอันนี้เขาจะมีอย.ของทุกประเทศอยู่ เขาก็จะรวบรวมแล้วข้อนั้นก็จะมีข้อมูลตรงนี้ว่า
ค่ะ
ถ้ากินยาตัวนี้มีมีคุณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มีโทษ หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ถ้าแบบนี้
อ๋อ
คุ้มที่จะกินยาเขาก็บอกยาตัวนี้ยังขายได้อยู่ แต่ถ้าบอกมีโทษ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีคุณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้รู้สึกโทษเยอะเกินไป
อ๋อยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อาจจะรับมา
นี่ถือว่าเยอะแล้วใช่ไหมคะ
เยอะแล้วเยอะแล้ว ถ้ามีโทษแบบว่า สมมติมีคนกินแล้วเสียชีวิตสักสองคนสามคนเอาเริ่มอันนี้ไม่ไหวแล้วไม่ได้แล้วต้องออกจากท้องตลาดไป
โอ้
นะครับตอนนี้ยาตอนนี้ค่อนข้างเคร่งยาของ
ค่ะ
ของทางแพทย์แผนปัจจุบัน
หมายความว่าทางแผนปัจจุบันเองก็คือมีการคัดกรองยาแล้วว่าตัวไหนที่ส่งผลกระทบต่อตับไตมากๆเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ต้องโดนตัดออกไปเลยแสดงว่าที่ยังใช้กันอยู่ในท้องตลาดที่ที่เรารับจากคุณหมอมานี่ก็คือเป็นยาปลอดภัยแต่ว่าบางตัวก็อาจจะส่งผล
ปลอดภัย มีโทษบ้างแต่ว่าน้อย
น้อย
หรือว่าถ้าเกิดบางคนแพ้อันนี้เรื่องเรื่องแพ้ยานี่อันนี้
ค่ะ
ทำนายไม่ได้เพราะว่าธาตุธาตุของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันคนนี้แพ้ตัวนี้คนนั้นแพ้ตัวนั้นอันนี้มันแล้วแต่แล้วแต่ว่า
ค่ะ
ภูมิกรรมพันธุ์หรือว่าภูมิต้านทานหรือว่าธาตุของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อืมแต่อันนี้คือแยกจำแนกออกมาจากส่งผลกระทบต่อตับไตเพราะว่าถ้าแพ้นี่คือมันมากกว่าตับไตอยู่แล้ว
ใช่มันก็มันก็แพ้ได้แต่เป็นอาการน้อยๆหรืออาการมากแพ้น้อยๆอาจจะเช่นคันกินแล้วคัน
ค่ะ อ่ะ
กินแล้วมีผื่นอ่านี่ก็แพ้น้อยๆก็พอหยุดยาก็หายแต่แพ้มากก็เช่นช็อก
อ่า ค่ะ อ่า
อันนี้ก็ช็อกก็ก็ว่าฉีดยาพักแพ้เลยภายในระยะเวลาเป็นนาที
อุ้ยนี่ถ้าช็อกขึ้นมานี่ต้องทำยังไงคะ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะฉีดยาแก้ช็อกเช่นอะดรีนาลิน
ต้องรีบไปหาคุณหมอ
อาหาแพทย์ไปฉุกเฉินก็มียาตัวนี้อยู่แล้ว
ภายในกี่นาทีไหมคะ
เร็วที่สุดเร็วที่สุด
เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ไม่มีจำกัดเวลาไหมว่าไม่ควรเกินอะไรเท่าไหร่
ใช่เพราะ โอ้ก็เป็นเป็นนาทีก็ได้ยิ่งดีส่วนใหญ่มันก็จะช็อกถ้าเป็นมากเนี่ยก็อาจจะภายในระยะครึ่งชั่วโมงถ้ากำรักษาไม่ทันก็ช่วยไม่ได้เพราะต้นหรือว่าบางทีชั่วโมงนึงเนี่ยแต่ถ้าเร็วที่สุดก็ดีครับ
อืม โอ้คุณหมอพูดมาซะน่ากลัวเลยแล้วอย่างนี้มีคน
บางคนกินกินแล้วก็หน้าบวมนะสังเกต
มีคนแพ้ยาเยอะไหมคะ
ก็ก็ไม่ค่อยเยอะเพราะว่าตอนนี้ยาที่ที่แพ้บ่อยเขาตัดออกจากท้องตลาดไปแล้ว
อ๋อ
แต่บางคนไม่ใช่แพ้ยาแพ้อาหารก็ก็มีบางคนไปกินกุ้งกินแล้วบวมไหม
อ๋อ ค่ะใช่ใช่ใช่ซึ่งอาการแพ้หรือว่าถ้าไม่ว่าจะเป็นแพ้อาหารหรือแพ้ยาเนี่ยอันคือเป็นอาการเฉพาะบุคคลแหละซึ่งมันไม่ได้แปลว่ากินยาชนิดนี้แล้วจะเป็นทุกคนจะแพ้กันทุกคนนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเรากลับมาอัปเดตกันในเรื่องของการทานยาแล้วส่งผลต่อตับไตเนาะคุณหมอเนาะว่ายาประเภทไหนเนี่ยแล้วเราควรจะทานเยอะขนาดไหนเรามีวิธีในการรับประทานยากันยังไงนะคะทีนี้เนี่ยเรื่องของความอันตรายที่ส่งผลกระทบต่อตับไตที่หลายคนยังคงกังวลอยู่เนี่ยอยากให้คุณหมออธิบายให้เข้าใจหน่อยค่ะ
กิน คือยาบางชนิดถ้ากินระยะสั้นเนี่ยมันไม่เป็นไรเพราะร่างกายมันก็ทนได้หรือว่าตับไตก็กำจัดออกไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะกำจัดไปทางปัสสาวะหรือว่า
ค่ะ
กำจัดทางไตกำจัดทางตับก็ออกไปทางลำไส้ต่างๆทางน้ำดีต่างๆถ้าบางบางชนิดกินติดต่อกันต่อเนื่อง
ค่ะ ค่ะ
มันสะสมแล้วก็ทำเป็นพิษต่อไตทีละน้อยแล้วก็อาจจะทำให้เกิดไตอักเสบได้
ค่ะ อืม
อันนั้นก็ทำให้ไตเสื่อมได้ถ้ากินติดต่อกันเป็นเดือนเป็นปี
ทุกชนิดเลยไหมคะหรือว่าแบ่งเป็นบางประเภทตัวยา
เอาไม่ บางชนิดบางชนิดชอบบางชนิดขับออกทางตับก็จะเป็นพิษที่ตับบางชนิดขับออกทางไตก็จะเป็นพิษพิษที่ไตแต่ไม่บางตัวก็ไม่เป็นบางตัวก็ค่อนข้างปลอดภัย
ค่ะ อ่า แล้วคุณหมอยกตัวอย่างได้ไหมคะว่ายาตัวไหนทานนานๆมันจะไปเป็นพิษส่วนไหนยังไงบ้าง
คือยาที่ที่ส่วนใหญ่กินเป็นประจำเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามีคุณเยอะอย่างเช่นยารักษาเบาหวาน
ค่ะ ค่ะ
ยารักษาความดันโลหิตสูง
ไตยาไต
ไม่ใช่ยารักษาความดันสูง
อ๋
รักษาเบาหวานอันนี้เป็นยาที่คนกินเยอะเพราะคนเป็นเยอะเบาหวานความดันเนี่ยยาพวกนี้มักจะปลอดภัยไม่ค่อยมีผลต่อตับไตส่วน
สองอย่างนี้ ค่ะ ปลอดภัย
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ปลอดภัย
ความดันนี่ต้องกินทุกวัน
ใช่
หลายคนจะมีความเชื่อว่าเฮ้ยกินยาทุกวันอย่างนี้มันจะดีหรอมันต้องส่งผลเสียต่อตับต่อไตเรารักษาความดันตับไตเราจะพังไหม
คือยาความดันสูงนี่มันมีมาห้าสิบปีแล้วอาจจะ
สบาย ค่ะ ค่ะ
มากกว่าห้าสิบปีด้วยซ้ำไป
อ๋อ
เพราะฉะนั้นยาที่มันมีความมีความเสี่ยงเนี่ยเขาตัดออกไปแล้ว
อ่า
เพราะฉะนั้นยาที่ขายในท้องตลาดปัจจุบันค่อนข้างปลอดภัยครับ
ค่ะ
แล้วก็มีโอกาสจะเกิดผลข้างเคียงนั้นน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ น้อยมากนะครับเพราะฉะนั้นก็ถามว่ากินยาต่อไหมผมแนะนำให้กินยาต่อนะคือบางคนบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวกลัวกินยาแล้วมีผลต่อไตถ้าเกิดเรากินยาเบาหวานความดันจริงๆไม่ไม่ไม่เป็นส่วนใหญ่คนที่กินยาไม่สม่ำเสมอต่างหากเนี่ยจะทำให้เกิดโรคไตเพราะว่าเบาหวานเบาหวานความดันจะทำลายไตทีละน้อยทีละน้อยครับอันตรายกว่าครับ
อ๋อ อันตรายกว่าอีก อ๋อ อย่างความดันเนี่ยทิวรู้มาว่าต้องกินทุกวันแล้วเบาหวานต้องกินทุกวันไหมคะ
ใช่ เบา ก็กินทุกวันเหมือนกัน
อ๋อ
ต้องกินทุกวันเหมือนกันเพราะว่าเบาหวานส่วนใหญ่ก็กินวันนี้ก็คุม
ค่ะ
น้ำตาลวันนี้พอพรุ่งนี้ยาหมดฤทธิ์ก็ต้องกินยาใหม่
ค่ะ ค่ะอย่างนี้สบายใจได้นะคะคุณผู้ชมว่าเฮ้ยเราทานยาทุกวันในเรื่องของใครที่เป็นโรคประจำตัวความดันสูงเป็นโรคเบาหวานแล้วคิดว่าเฮ้ยกินทุกวันมันจะส่งผลต่อตับไตไหมคุณหมอบอกแล้วนะว่าปลอดภัยการไม่กินทุกวันไม่กินสม่ำเสมอเนี่ยอันตรายซะยิ่งกว่าอีกเพราะว่าถ้าไม่กินอาจจะส่งผลต่อไตได้เลย
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อืม
คราวนี้ยาที่มีพิษต่อไตที่จะเจอเจอบ่อยก็คือยาแก้ปวด
แก้ปวดค่ะ
ที่แก้เอ็นอักเสบปวดข้อปวดกล้ามเนื้อปวดหลังปวดเอวที่คนไปซื้อกินเองมากกว่าซึ่ง
ค่ะ อย่างทิวปวดประจำเดือนอย่างนี้
อ่าใช่ก็จะกินพวกนี้
แล้วยาแก้ปวดรุนแรง
ใช่ก็จะมีอะไร mefenamic acid diclofenac indomethacin ibuprofen พวกนี้ยาพวกนี้ก็ส่วนใหญ่ซื้อซื้อร้านขายยาได้
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเขาให้บอกว่ากินยาไม่เกินหนึ่งอาทิตย์
อืม ค่ะ
พอแล้วนะอย่ากินมากกว่านั้นแต่บางคนปวดไม่หายนะ
กินต่อเนื่อง
ปวดข้อปวดข้อเข่าถ้าปวดแล้วพอพอกินยาหายอีกสักสองอาทิตย์ปวดใหม่ไปซื้อมากินอีกอันนี้อันนี้ผมว่าถ้าเป็นปวดมากกินมากยามากกว่าหนึ่งอาทิตย์ควรจะไปพบแพทย์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้เขารักษาเช่นเขาอาจจะมีวิธีการ ให้ทำกายภาพประคบร้อนใช้ครีมอะไรต่างๆหรือว่าบางคนก็เป็นยาฉีด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งซึ่งพวกยาพวกนี้เขาก็ปลอดภัยกว่าคือเจอแพทย์เนี่ยมันโอกาสที่จะผิดพลาดมันน้อยกว่าอยู่แล้วดีกว่าไปซื้อยากินเองอันนี้ก็คงต้องเตือนโดยเฉพาะผู้สูงอายุนะ
อืม อืม
ถ้าปวดหลังบ่อยนะปวดหลังปวดเข่าบ่อยเพราะนั้นก็ถ้ากินกินยาประเภทนี้มากๆก็โอกาสเกิดโรคไตก็จะเพิ่มขึ้น
ค่ะ โอ้ยคุณหมอเตือนแล้วนะคะเรื่องของการกินยาไม่อันตรายเท่ากับการไม่กินอย่างสม่ำเสมอแต่บางคนบางโรคเนี่ยถ้าไม่ได้รับการวินิจฉัยไม่ได้ไปหาหมอให้ถูกต้องแล้วไปซื้อยากินเองอันนี้อันตรายกว่าอีกอย่างเช่นมีอาการปวดเนื้อปวดตัวปวดกล้ามเนื้อปวดกระดูกปวดข้อแล้วก็ไปซื้อยาแล้วก็หายแล้วหายปุ๊บแล้วก็กลับมาเป็นอีกก็กินแล้วก็กินยาอีก
ก็กินอีก อย่างบางคนก็กินเดือนเป็นเดือนเป็นปีอย่างเงี้ยอ่าพบพบอีกทีนึงมาเจอแพทย์ทีอ่ะเป็นโรคไตไปแล้ว
ซื้อเอง ค่ะ เป็นไตเฉยเลยโดยที่เอ๊ะเราก็ไม่กินเค็มนะ
อ่า
เราก็ไม่ได้แบบมีพฤติกรรมการบริโภครสเค็มหรือว่ารสจัดหรือว่าโซเดียมไตเฉยเลยจากการทานยาที่ไม่ได้จ่ายโดยคุณหมอโดยตรงเนาะ
ใช่ ใช่ โดยเฉพาะยาบางเดี๋ยวนี้มันเขาขายเป็นชุดเลยนะต้องระวังนะ
ค่ะ ยาชุดคือยังไงคะคุณหมอ
ยาชุดมันก็จะมียาแก้ปวดแก้อักเสบแก้ฆ่าเชื้อยาคลายกล้ามเนื้อยาคลายเครียดอยู่ในซองเดียวกัน
คือจัดมาอยู่ในซองเดียวกันเลยอุ้ยทิวไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
ใช่สี่เม็ด ส่วนใหญ่จะซื้อซื้อตามร้านหรือว่าร้านหมอตีหรือว่าจะซื้อตามร้าน
อ๋อ
ชำอะไรต่าง
ที่เขาบอกว่าเป็นยาวิเศษป่ะคะใช่ไหม
ๆยาวิเศษกินเม็ดกินหนึ่งชุดหายกินพรุ่งนี้หายอะไรเงี้ยพรุ่งนี้บางทีมันมีใส่สเตียรอยด์
โอ้
ใส่ยาแก้ปวดบางทีใส่แก้ปวดที่แรงๆหรือว่ามันทุกนี้มันมีพิษต่อตับต่อไต
อันนั้นเลยแล้วเราจะสังเกตยังไงได้บ้างคะว่าอันนี้คือเขาเรียกว่ายาชุดนะหรือว่าเป็นยาที่แบบมันฤทธิ์แรงนะ
อันนั้นก็ ส่วนใหญ่มันจะมันจะตอบยากเพราะว่ามันเป็น สามสี่ เม็ดอยู่ในซองเดียวกัน
ค่ะ
แล้วก็ไม่มียี่ห้อด้วย ไม่มีติดยี่ห้อไม่มีไม่มีฉลากเพราะฉะนั้นก็บอกไม่ได้ว่าเป็นอะไรกันแน่แต่แต่ส่วนใหญ่ถ้าไปวิเคราะห์จริงๆมันจะเป็นสเตียรอยด์กับยาแก้ปวดที่แรงๆแล้วมันมีพิษต่อไต
อืมอันนี้อันตราย
เพราะนั้นก็ไม่แนะนำไปกินยาชุดยาชุดส่วนใหญ่ผมว่าถ้ากินยาต้องมีชื่อยาเป็นแผงยามาแล้วก็มีชื่อยาอยู่ข้างหน้าอันนี้จะปลอดภัยที่สุดแล้วก็
อืม
จ่ายโดยเภสัชกร
ค่ะ
อันนั้นจะปลอดภัยกว่าครับ
คุณหมอก็ได้เตือนแล้วนะคะว่าอย่าไปซื้อยากินเองซีซัวนะคะหลายๆท่านเนี่ยคิดว่าเอ้ยเป็นแบบนี้ต้องกินยานี้แน่นอนอาการมาเหมือนเดิมอีกแล้วกินยาตัวนี้ตัวเดิมแน่นอนซ้ำๆนี่อาจจะมีผลต่อตับต่อไตนะคะเป็นอันตรายมากกว่าเดิมอีกนะคะทีนี้เราคุยกันในเรื่องของส่งผลต่อไตต่อไตกันเยอะและต่อไปต่อตับบ้างคุณหมอ
ครับที่ที่เจอบ่อยที่คนกินยาเองนะส่วนใหญ่ยาที่หมอสั่งให้มันมีผลต่อตับบ้างแต่เขาเขาจะคอยเช็คตลอดว่ามีตับอักเสบไหมมีผลต่อตับไหมเพราะว่าเขารู้ว่าพวกนี้เขาจะมีบันทึกไว้แล้วถ้าให้ให้หมอจ่ายยาฆ่าเชื้อตัวนี้
ค่ะ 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 ค่ะ
หรือว่ายาลดไขมันตัวนี้โอกาสจะเกิดตับอักเสบกี่เปอร์เซ็นต์สมมติสองเปอร์เซ็นต์เขาก็จะคอยเช็คแล้วสักสามถึงหกเดือนดูค่าตับสักทีนึง
ค่ะ อ๋อ ก็คือต้องไปเช็คที่โรงพยาบาล
อ่าไปที่โรงพยาบาลเพราะหมอส่วนใหญ่ยาพวกนี้ซื้อจากเคยหมอเป็นคนจ่าย
ค่ะ
ยาลดไขมันอย่างเงี้ย
ค่ะ
ยารักษาวัณโรคอย่างเงี้ย
ค่ะ
หรือยาฆ่าเชื้อรา พวกนี้ก็จะมีมีพิษต่อตับไตบ้างแต่ว่าภายใต้การดูแลกำกับดูแลของแพทย์และคอยติดตามเนี่ยจะปลอดภัย
ค่ะ ค่ะ
ส่วนยาที่คนไปซื้อเองก็มักจะเป็นพวกอาหารเสริมนะ
อืม ค่ะ
ที่เจอมีปัญหาพวกวิตามินรวมวิตามินหลายๆชนิดเนี่ย
โอ้
แล้วเกิดเจอมาเจอแพทย์ครั้นตับอักเสบ
โอ้ยอย่างนั้นไม่ได้มีประโยชน์เหรอคะคุณหมอ
ตับอักเสบ คือ วิตามินเนี่ยในคนที่ขาดวิตามินผอมแห้งแรงน้อยอ่ะ
ค่ะเอาอย่างนี้
อาจจะอาจจะมีประโยชน์แต่ว่าไม่ได้กินห้าตัวอาจจะกินหนึ่งชนิดเผื่อวิตามินรวมชนิดหนึ่ง
ค่ะ อ้าว
พอร่างกายแข็งแรงขึ้นก็น่าจะหยุดยา แต่วิตามิน
ไม่ควรกินทุกวัน
อ่าอ่าหมายถึงว่ากินอาจจะกินเดือนนึงแล้วก็หยุดอันนี้
ค่ะ
อ่ามัลติวิตามินหนึ่งวิตามินรวมกินวันละหนึ่งเม็ดกินสามสิบวันลองดูถ้าดีขึ้นก็หยุดได้แต่วิตามินที่มันอยู่ในธรรมชาติที่ปลอดภัยเนี่ยส่วนใหญ่อยู่ในผักกับผลไม้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดบอกว่าอยากจะเสริมให้ร่างกายแข็งแรงขาดวิตามินเกลือแร่ผมแนะนำกินผักผลไม้หลายหลากชนิดหลากสีและหมุนเวียนกันจะดีกว่า
อืม จะดีกว่านั่นก็คือได้รับวิตามินแร่ธาตุจากธรรมชาติโดยตรงเอาอย่างนี้คือพวกวิตามินต่างๆที่มาอัดเม็ดขายกันอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอ
และปลอดภัย
อันนี้คือเขาเขาก็สกัดจากธรรมชาติไม่ใช่เหรอคะ แต่ทำไมกลับส่งผลต่อตับล่ะคะ
เพราะบางทีเป็นมันมีสาร วิตามินที่มากจนเกินไป
อ๋อ
บางทีกินหลายหลายขนาดหลายเม็ด
อ๋อ
คนคนนี้คนนี้ญาติซื้อมาฝากก็แถมหน่อยคนนี้ลูกซื้อมาฝากก็กลายกินสามเม็ดแทนที่กินเม็ดเดียวมันก็จะเป็นขนาดที่เกินเกินไปแล้วก็อันที่สองคือมันอาจจะมีสารปนเปื้อนบางอย่างซึ่งถ้าโดยเฉพาะอาหารเสริมที่ไม่ผ่านอย.นะอาจจะมีปนเปื้อนโลหะหนักหรือว่าสารที่ก่อพิษต่อตับต่อไตเพราะฉะนั้นอาหารเสริมบางชนิดเราไม่แนะนำนะอาหารเสริมจริงๆมันก็เป็นมันจะมีพวกสมุนไพรปนมาด้วย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
มีสมุนไพรส่วนใหญ่จะดีแต่สมุนไพรบางชนิดถ้ากินมากเกินไปหรือกินติดต่อกันต่อเนื่องมันอาจจะมีโทษได้คือมันมันเป็นธรรมชาติของยา
ค่ะ
มีทั้งดีคุณและก็โทษใช่ไหมเพราะนั้นถ้าเราดูภายใต้การกำกับของแพทย์ผู้รู้หรือเภสัชกรผู้รู้เนี่ยจะปลอดภัยแต่ถ้ากินเองหรือซื้อเองบางทีเราไม่รู้อ่ะกินไปต่อเนื่องต่อเนื่องเกิดเกิดเป็นพิษขึ้นมา
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ ที่คุณหมอพูดสักครู่นี้นะคะ ก็คือในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นแผนยาแผนปัจจุบัน ยาฝรั่งที่เรารู้จักกันเนี่ยแหละหรือว่าสมุนไพรต่างๆ
อ่า ใช่
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันมีหลายชนิดหลายแบบอะไรที่มันมากเกินไปมากเกินพอดี ก็ส่งผลต่ออวัยวะภายในของเรานะคะ ตับไตไส้พุงของเรานั่นเองเนาะ
ถูกครับถูก
ทิวลิปอะค่ะ เคยเห็นรุ่นพี่นะคะ เขาดูแลตัวเองดีมากเลย ออกกำลังกายกินอาหารมีประโยชน์ แล้วก็ทานอาหารเสริม แล้วก็วิตามินอัดเม็ดเนี่ยเยอะมาก คือจะมีเป็นแผงแบบแผงอย่างนี้เลยค่ะ แผงใหญ่ๆ แล้วก็จะเป็นช่อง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  แต่ละช่องก็เป็นยาตัวหนึ่ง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 เป็นสิบตัวเลย อย่างนี้เนี่ยคือถ้าทานติดต่อกันนานๆมันจะส่งผลยังไงบ้างอะคะ
คือถ้าคิดถ้าแบบนี้นะต้องคอยเช็คตับเช็คไต
ค่ะ
เพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะเกิดปัญหาเมื่อไหร่มันสะสมเมื่อไหร่สามถึงหกเดือนต้องเจาะเลือดทีหนึ่งละ
อืม
เพื่อความปลอดภัยนะถ้ากินยามากๆแบบนี้แต่ว่าพวกนี้เขาก็จะเคลมเคลมว่าทำทำไม่ชะลอความเสื่อม
อ่า
ชะลอความแก่
ใช่ชะลอเซลล์
ผิวพรรณดีอ่าชะลอเซลล์เขาเรียก
ค่ะ
wellness
Wellness ใช่ค่ะ
แต่จริงๆ wellness เนี่ยมันมาจากการกินอาหารหลากหลายแล้วก็สมุนสมุนไพรจริงๆก็คือกินผักผลไม้ให้มันครบผักนี่ก็คือสมุนไพรนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเรากินผักอย่างเดียวมันก็มันก็ไม่ครบมันต้องกินห้าสี
ค่ะใช่
แล้วหมุนเวียนตามฤดูกาลผลไม้กินให้เยอะอย่ากินน้ำตาล
ค่ะ
เพราะกินน้ำตาลไม่เซลล์แก่เพราะนั้น
อืมอันนี้ของแท้
นั่นนี่ของของแท้เลยมีมีการศึกษาคนที่กินหวานมากๆเนี่ยแก่เร็ว
<laughs> ค่ะ ค่ะ
คนที่กินเค็มมากๆก็แก่เร็ว แล้วของ
อืม
ปรุงแต่งให้น้อยสังเกตดู
ค่ะ
ถ้าไป wellness เขาจะไม่ให้กินสารปรุงแต่ง
ค่ะ อาใช่
รสชาติจะกลางๆหรือว่าธรรมชาติธรรมชาติอันนี้ผมก็เห็นด้วยนะแต่ถ้ากินผลไม้ไอ้กินยาเป็นกำๆเนี่ยไม่ค่อยเห็นด้วยเพราะว่ามันอยู่ในผักผลไม้ที่เพียงพอแล้ว
อา ค่ะ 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 แล้วอย่างงี้ถ้าสมมุติว่าหนูกินวิตามินเยอะมาก กินอาหารเสริมเยอะมากๆเลยอะค่ะ
ครับ
แล้วมันส่งผลต่อตับ และหนูจะรู้ได้ยังไงว่ามันส่งผลแล้วอะคะ
อ่าส่วนใหญ่ก็ถ้าเป็นมากนี่จะไม่ทันแล้วคือตาเหลือง
ตาเหลือง
ตาเหลืองตัวเหลืองนะก็คือว่าเป็นดีซ่าน
ดีซ่านไปเลยเหรอคะอันนั้นคือรุนแรงเลย
อันนั้น ตับอักเสบรุนแรงแต่ถ้าตับอักเสบเล็กน้อยมันจะไม่มีอาการอาจจะมีคลื่นไส้บ้างเบื่ออาหารบ้างแล้วก็เช็คค่าเลือดเห็นเอนไซม์ตับขึ้นผิดปกติแสดงว่าตับอักเสบ
ค่ะ ค่ะ อา อ๋อ อ๋อ อุ๊ย น่ากลัวมากอย่างงี้คือต้อง
ถ้าต้องคอยคอยเช็คเลือด
ต้องคอยเช็กแต่ทาง
ถ้าคุณถ้าคุณกินเป็นกรรมเมื่อไหร่ผมแนะนำให้เช็คเลือดเพราะว่านี่จะเป็นการระยะระยะเริ่มแรกที่จะสามารถตรวจได้ว่ามีตับอักเสบแล้ว
<chuckles> อ๋อจริงๆการเป็นโรคตับนี่สัญญาณเตือนแทบจะไม่มีเลย
อ่า แต่เป็นมีไม่ค่อยมีถ้าเป็นก็เป็นเยอะ
เป็นก็ดีซ่านไปเลยแล้วมีมากกว่าดีซ่านไหมคะ
ใช่ใช่ ก็ตับวาย
แต่กว่ากว่าจะเป็นดีซ่านหรือเป็นตับวายนี่ใช้เวลานานไหมคะ
ไม่แน่ขึ้นกับพิษตัวนั้นพิษเยอะไหมถ้าพิษเยอะเนี่ยก็เร็วนะถ้าไปกินเห็ดพิษสมมติไปกินเห็ดพิษเห็ดที่มีสารพิษ
ค่ะ
ตับดีซ่านภายในระยะมันเป็นวันหรือเป็นอาทิตย์แต่ถ้ากินยาที่พิษน้อยๆเนี่ยโอ้โหเป็นเป็นปีกว่าจะเป็น
อ๋อ ก็คือสะสม
ใช่
งั้นหมายความว่าการทานวิตามินหรือว่าการทานอาหารเสริมจริงๆทานได้ แต่อย่างที่คุณหมอพูดเลยว่าเราไม่ควรทานหลายๆชนิดพร้อมๆกันนะคะ เพราะว่าจะส่งผลต่อสุขภาพตับของเราเนาะ ให้ทานไปทีละตัวอาจจะเป็นวิตามินรวมก็ได้นะคะ แต่ทางที่ดีที่สุดคือทานวิตามินเกลือแร่จากผักผลไม้ธรรมชาติ
ใช่ธรรมชาติปลอดภัยที่สุด
จะดีที่สุด คุณหมอพูดถึงเรื่องของผักผลไม้ห้าสีด้วย ถ้าใครมาฟังไม่ทันนะคะ ที่ริบพูดไปแล้วเมื่อวานนี้ สามารถไปฟังย้อนหลังได้ใน YouTube หรือทักมาถามทิริบก็ได้ค่ะ ที่ Facebook หนูช่วยได้ หรือว่า ไลน์ หนูช่วยได้นะคะ สามารถถามคำถามเรื่องของสุขภาพ ปรึกษาเรื่องของสุขภาพได้ตลอดเลยนะคะ คิว อาร์ Code ที่ขึ้นด้านล่างนี้เข้ามาเป็นสมาชิกฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ ที่ริบจะนำคำถามของทุกท่านเนี่ยมาปรึกษาคุณหมอผู้เชี่ยวชาญด้านนั้นโดยเฉพาะเลยค่ะ อยากให้คุณหมอช่วยสรุปในเรื่องของการทานยานานเนี่ยมีผลต่อตับไตจริงไหมคะ
คือยาทุกอย่างมีคุณกับโทษนะคราวนี้ว่าถ้าเรากินติดต่อกันไปเวลานานควรจะกินโดยผู้รู้นะก็คือแพทย์หรือเภสัชกรเป็นคนดูแล
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะไม่ว่าจะแพทย์แผนไทยแผนฝรั่งก็ตามก็มีแพทย์ที่ชำนาญเนี่ยคอยดูแลคืออย่าซื้อกินเอง
ค่ะ ใช
แล้วก็อ่ย่าติดต่อกันเป็นระยะเวลานานๆนะครับถ้าไม่จำเป็นก็อาจอาจจะไม่ต้องกินยา ก็กินอาหารธรรมชาติธรรมชาติก็น่าจะเพียงพอนะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงอบายมุข
ใช่ค่ะ
คนที่กิน
<chuckles>
กินกินเหล้าคนสูบบุหรี่จะแก่เร็ว
อา
อันนี้เป็นธรรมชาติถ้าเกณฑ์ดูคนกินเหล้าสูบบุหรี่เนี่ยก็น่าจะเหี่ยวแก่ ครับเพราะนั้นก็อย่าหลีกเลี่ยงนะ
ค่ะ
ครับ
ใช่ อะไรที่เป็นประโยชน์เป็นโทษต่อร่างกาย อะไรที่เป็นโทษคือควรหลีกเลี่ยงซะดีกว่า แต่คุณหมอบอกว่าเรื่องของการทานยานะย้ำอีกทีนึงนะคะว่าใครที่เป็นเบาหวานความดันเนี่ยอย่าหยุดยานะ หยุดนี่อาจจะอันตรายต่อสุขภาพมากกว่าเดิมนะคะ ทีนี้เนี่ยพอฟังคุณหมอพูดก็รู้สึกสบายใจหายห่วงนะคะ เรื่องของการทานยาควรจะอยู่ใต้การดูแลของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ และถ้าใครเนี่ยสนใจในเรื่องของสมุนไพร ทิวลิปมีตลาดสมุนไพรพรีเมียมที่ได้รับการรับรองจากกรมการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกกระทรวงสาธารณสุขนะคะ มีสมุนไพรเยอะแยะมากมาย พร้อมทั้งมีแพทย์แผนไทยและเภสัชกรที่มีความเชี่ยวชาญด้านนี้โดยเฉพาะคอยให้คำแนะนำอยู่ที่ที่ Paradise Park ชั้น สาม นะคะ ถนนศรีนครินทร์ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกเดินทางไปที่ Paradise Park นะคะ ก็สามารถที่จะทักมาสอบถามได้ที่ Seven Star Shop นะคะ ซึ่งจะเป็นช็อปออนไลน์ เป็นร้านค้าออนไลน์ที่รวบรวมสมุนไพรพรีเมียมทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยเอาไว้ในที่เดียวค่ะ ที่ไลน์ที่ขึ้นด้านหน้าจอนี้เลยนะคะ หรือว่าจะโทรมาที่เบอร์โทรที่ขึ้นด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่มีใครรับสายในตอนนี้นะคะ โทรมาไว้ก่อน เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่โทรกลับไปนะคะ และสำหรับเช้าวันนี้ค่ะหมดเวลาของทิวลิปและคุณหมอแล้ว พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ ขอให้สดชื่นแจ่มใสตลอดทั้งวัน แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ขอบคุณคุณหมอมากค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ